สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Drive แหล่งรวมเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องบินรบยุคใหม่ เทคโนโลยีทางการทหารและข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจจากทั่วโลก หากคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องบินรบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินรบที่ถือว่าเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้จะถูกพัฒนามานานหลายสิบปีแล้ว แต่ก็ยังคงมีบทบาทในหลายประเทศทั่วโลก นั่นก็คือ F ห้า E Tiger ไอ ไอ ที่ถูกปรับปรุงและพัฒนาต่อยอดจนสามารถใช้งานได้แม้ในปี สองพันยี่สิบห้า F ห้า E Tiger ไอ ไอ คือเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงที่มีต้นกำเนิดจากสหรัฐอเมริกา ถูกพัฒนาโดยบริษัทนอร์ทรอปตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เครื่องบินรุ่นนี้มีชื่อเสียงในเรื่องความคล่องตัว ความทนทานและต้นทุนการปฏิบัติการที่ต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบตะวันตกหลายรุ่นในยุคเดียวกัน แม้ว่าในปัจจุบันจะมีเครื่องบินรบเจเนเรชันสี่และ ห้า ที่ทันสมัยกว่าอย่างเช่น เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด แต่ F ห้า E ยังคงถูกใช้งานอยู่ในหลายประเทศ เช่น สวิตเซอร์แลนด์ บราซิล อิหร่าน ไต้หวัน และแม้กระทั่งในกองทัพอากาศไทยเอง ก็ยังมีการใช้งานมานานและได้ผ่านการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ทำให้ F ห้า E ยังมีชีวิตรอดมาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า คือการปรับปรุงสมรรถนะและระบบอาวุธให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการรบสมัยใหม่ เช่นการติดตั้งเรดาร์ใหม่ระบบอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นล่าสุด ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่พัฒนาเทียบเท่ากับเครื่องบินรบที่ทันสมัยกว่า ทำให้ F ห้า E กลายเป็นเหมือนนักสู้รุ่นเก่าที่ถูกชุบชีวิตใหม่ ในด้านสมรรถนะ F ห้า E Tiger ไอ ไอ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค หนึ่งจุดหก ระยะปฏิบัติการรบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่ที่ให้แรงขับเพียงพอสำหรับการรบทั้งในระยะประชิดและการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน ตัวเครื่องบินมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้ควบคุมได้ง่ายและมีอัตราการเลี้ยวที่ดีเยี่ยม สำหรับการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า หลายประเทศได้เพิ่มขีดความสามารถของ F ห้า E ด้วยการติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลในห้องนักบิน ระบบสื่อสารเข้ารหัสระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และรองรับอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ เช่น เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder หรือแม้กระทั่ง เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ในบางประเทศทำให้เครื่องบินที่ออกแบบมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สามารถต่อกรกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้ในระดับหนึ่ง อีกสิ่งที่น่าสนใจคือค่าใช้จ่าย F ห้า E Tiger ไอ ไอ ในปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ โดยราคาประมาณการอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำหากรวมค่าอัปเกรดอาจอยู่ที่ แปดถึงสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องซึ่งถือว่าถูกกว่าการจัดหา เอฟ สิบหก รุ่นใหม่ที่มีราคาเกิน สามสิบ ล้านดอลลาร์ หรือ เอฟ สามสิบห้า ที่ราคาสูงกว่า แปดสิบ ล้านดอลลาร์อย่างมาก นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่มีงบประมาณด้านกลาโหมจำกัด ยังคงเลือกที่จะบำรุงรักษาและอัปเกรด F ห้า E ต่อไปเพราะนอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว ยังมีความคุ้นเคยกับการใช้งานและโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างไว้แล้ว กองทัพอากาศไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ยังคงใช้งาน F ห้า อี โดยได้ทำการปรับปรุงเป็น เอฟ ห้า ที เอช Super Tigris ซึ่งติดตั้งเรดาร์ใหม่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ทำให้ยังคงใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพควบคู่ไปกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เช่น แจส สามสิบเก้า Gripen หากเรามองในเชิงกลยุทธ์ F ห้า อี Tiger ไอ ไอ ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเครื่องบินที่จะไปต่อกรกับเครื่องบิน Generation ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด โดยตรงแต่จะถูกใช้ในบทบาทรองเช่นการลาดตระเวน การสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิดการฝึกซ้อม หรือการป้องกันภัยทางอากาศในระดับที่ไม่ซับซ้อนมากนัก ซึ่งก็ยังมีความสำคัญอยู่ในปัจจุบัน พูดได้ว่า F ห้า อี Tiger ไอ ไอ คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของเครื่องบินที่ออกแบบมาอย่างเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ใช้งานได้นานทนทานและคุ้มค่าจนสามารถอยู่รอดมาได้ถึงปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นเวลามากกว่าครึ่งศตวรรษนับจากที่เริ่มบินครั้งแรก สำหรับใครที่สนใจเรื่องราวของเครื่องบินรบรุ่นเก่าแต่ยังทันสมัย F ห้า อี Tiger ไอ ไอ คือตัวอย่างที่ดีที่สุดว่าการออกแบบที่ดีและการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องสามารถยืดอายุการใช้งานได้อย่างยาวนานเพียงใด และยังคงมีบทบาทสำคัญในโลกที่เทคโนโลยีการทหารก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Speed Drive และ